สวัสดีครับผม สวัสดี โอ้ช่างตั้มนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ โอ้ เจ้าถิ่น
โอ
เจอเจ้าถิ่นเจอเจ้าถิ่น
้หัวทองหัวทองก็มาแล้วนะครับ
เอาโอ้
FC โอ้
อะไรอยู่ข้างหลัง
ฮะ
อะไรอยู่ข้างหลัง
อะไรโอ้ยมาแต่เอาฟางให้ควาย
อ๋อ
สวัสดีครับผมขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับเด้อ
ไปไหนมา มาในร่มเลยไหมมายืนข้างนอกก็โชว์เอ้ยนะเข้ามา มันบ่มียันมียัง
อ่าพวกเปื่อยมันเกลือเนาะ
นะ
จะเปื่อยก็เกลือ
เลี้ยงควายบ่พี่
เออเลี้ยงมาจะเลี้ยงควาย
นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาจะเลี้ยงควายนะครับ
เอายาให้ควาย
เมื่อคืนเหตุการณ์ไงเมื่อคืนเหตุการณ์เป็นไงบ้างที่บ้าน
อะไรครับ
เมื่อคืนเหตุการณ์เป็นไงบ้าง
เหตุการณ์ปกติครับ
เจ้าหน้าที่มาเมื่อวาน
ทั้งเอ่อมา
โอ้เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่มา
เออที่มา
อ๋อดูดูคลิปอยู่ดูคลิปอยู่
เจ้าหน้าที่ยัง
ฮะ
เจ้าหน้าที่พานนายพาน
เออผ่านเมืองมา
พานเมืองมา
เขามาเอ่อธุระของเขาแหละ เขามา
หนึ่งกองร้อย
เอ่อรักษาความมั่นคงของเขาแหละผู้
อืม
เออ
ว่าสั่งมา
มาตามหน้าที่
อ๋อผู้ว่าสั่งมา
เออ เมื่อวานนี้ก็สามสิบนายเขามาเนาะ
โอ้ครับ ช่างตั้มมาแจ้งเรื่องสำคัญนะครับวันนี้
เออ
มาลงนี่บ่
อยู่โน้นอยู่สามแยกกุนบุญเขามาทุกเดือนนั่นแหละ
โอ้โอ้ทำตามมาชี้แจงนะพี่นะ
อืม
เออ มาทุกเดือน
หาทุกเดือนนะ
ครับ
ก็เมื่อตอน
เพราะว่าเขาเขาจะปิดงบประมาณเขายังไงก็ต้องมาถ่ายรูปมันแหละส่งนายเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละที่ทำงานจริงหรือเปล่ามันต้องมีรูปภาพด้วยนะประกอบ
อืม แมน แมน
เออใช่ไหมใจเอ็มรู้รู้รู้ใช่ไหมเรื่องเรื่องกับเอ่อ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
งบประมาณ
เอ่องบประมาณเนาะ
ในการลง
ต้องมีหลักฐาน
เออ
เพราะว่ามันสิ้นปีงบประมาณแล้วเดือนเดือนกันยาเนี่ย
ครับ กันยาเลยเนาะปิดงบประมาณ
ตุลาคือเริ่มปีปีใหม่ละ
ครับ
อืม
ไตรมาสแรก
ถ้าถ้าเป็นราชการเนี่ยคงจะเข้าใจเนาะ
ก็มา ชี้แจงเรื่องสำคัญนะครับ
อืมปิดเอ่องบประมาณก็
โอ้มาเต็มเลยเนาะเห็น
มาเต็ม
สามสิบนาย
เมื่อก่อนมีเอ่อเจ้าหน้าที่ป่าไม้ด้วย ป่าไม้ตำรวจ
อืม
มีทั้งผู้หญิงด้วยทั้งอ่าผู้หญิงด้วย
ลงพื้นที่เนาะ
ออกพื้นที่ลงพื้นที่ ก็มาตามหน้าที่เขาแหล้วเขาบอกว่าผู้ว่าสั่งมา
อ๋อ
อืมผู้ว่าสั่งมา
ต่อผู้ว่าสั่งมา
ครับ
ก็เลยต้องมาเพราะว่าผมกลับออกไปฝนตก
ครับ
วิ่งหลบเข้าข้างในเต็ม
เพราะว่าเขามารักษาความมั่นคงเขาว่าอืม
อ๋อ ราคามั่นคง
ก็มารถหกล้อหนึ่งเขาก็ตามหลังมา เห็นอยู่ตลาดเตางอเห็นปิ้วไปผมก็ตามหลังมาทีนี้เอ่อคนบุญแน่นอนผมว่าโอ้ไม่ถูกตัวเลข
เออ
เออ
ซื้อเลขก็บ่ถือว่า
นี่ครับ
เพราะว่า
ที่เราแม่นบ่นี่
มันเป็นรอยต่อไงพี่สามจังหวัดสกลนครมุกดาหารด้วย
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เออ
สามแยกด้วยพี่
อ๋
เออมันมี
อ
เส้นเส้นทางยุทธศาสตร์
เอ่อเส้นทางเส้นเขาอะไรเส้นทางเสือผ่านเส้นนี้นะ
อืม
เออ
เส้นทางเส้นทางสายสีสายสายสีแดง
เสือผ่าน
เออเส้นทางเสือผ่านตรงนี้
อ่าเส้นทางสายสีแดง
ครับ
นี่เส้นทางสายสีแดง
เพราะว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดเอ่อเรื่องมงเรื่องไม้ด้วยพี่
มีหมดเนาะ
ใช่ไหม
หลายอย่างหลายแนว
อืม
เออ
น่าจะ
ครับ เพราะว่ามันก็จะออกเส้นนี้ ก็เขาตั้งด่านก็เจอตลอดนะพี่นะ
อืม
เออรถเล็กรถใหญ่
จะเจอตลอดเลยนะ
เจอตลอดพี่มันมีสายข่าวมาบางครั้งเนาะ
อืมใช่
ก็มาลงตามพื้นที่ที่ได้รับข่าวมาเลยอืมวันนี้น่าจะมีการเคลื่อนของนะรถใหญ่เพราะว่าอืมเต็มตู้คอนเทนเนอร์
อ่าฮะ
ลงพื้นที่ด่วน
ลงพื้นที่ด่วนก็ได้
นี่นะสวัสดี
สวัสดีครับ
รับคำสั่งจากนายมา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้รับคำสั่งจากเจ้านายมาทีหนึ่งก็เขาลงมาที่ใดก็เจอทุกทีนะพี่นะ
เต็มเลยนะเราเจอเราเจอตลอด
เต็ม อืมได้ผลงานด้วย
ทำงานด้วยนะ
ครับผลงานด้วย
หาซื้อง่าย
มาก็เจอทุกครั้ง
ทุกวันนี้หาซื้อง่าย
ง่ายง่ายถูกด้วยเนาะสามเม็ดสามสิบ
กี่สามเม็ดร้อยเจ้
โอ้ยกระเทือนเลยบ่ขายก็ฮอนเราสามเม็ดบาทเนาะ
เออ
สองเม็ดบาทซะเนาะเนาะเนาะ
แพ็ค แพ็คใส่
อืม
คือลูกอมนี่บอกคือขนมเนี่ยบ่
อืม ขายเสรีซะเนาะมันบ่ยากเนาะ
อืม
อืม
ถ้าทำแบบนั้นเพราะว่าสิบ่มีว่าผู้กินบ่ละมันถือโพดเนาะ
อืมก็เบื่อแล้วก็ว่า
มันเบื่อเนาะ อาจจะไปหันกินอันอื่นแล้ว
ได้แล้ว
แน่กัญชามันถูกเลยเห็นว่ากินกระโดบัดนี้เนาะแม่นบ่
อืม ถูกกฎหมายละ
เออแป๊บเดียว
เออแป๊บเดียวก็จบแล้วบัดนี้
อืม
ใส่ต้มไก่คือเก่าล่ะ
อืมใช้ต้มไก่ก็ธรรมดาล่ะเนาะกินหลายๆก็
คอแห้ง
กินหลายก็นอนเนาะ
เออ
แม่น
บ่มันเด้อ
อืมสูบชาหรือขี้คร้านขี้คร้านเฮ็ดเวียกเนาะ
อืมช่างตั้มก็มาแจ้ง
แม่
มีแต่หลักการนะสูบชาเลยมีแต่แนวสิเฮ็ดบ่เป็นอันเฮ็ดบ่เห็นอันเฮ็ดจักอัน
ข่าวเนาะ
อืมมีแต่โครงการ
หลักการเยอะนะ
มีแต่โครงการใหญ่ๆนอนเทิงเถียงนา
เออ
อ่านั่งบนเถียงนาน้อยนะ
เออ
มีแต่หลักการโอ้สิเฮ็ดโครงการนั่นสิสร้างโครงการนี้บ่ดอก
เว้าเว้าตอนนี้ก็ลืมตอนนี้
เออลืมนะพี่น้องพูดความเมาเนาะมีแต่แนวสิเฮ็ดน่ะนะเออก็เปลืองแต่ของหวานนี่แหละพี่น้องเนาะเออมักลำไยเต็มถุงอนละบาทหนูเอ้ยไปให้เขากินเบิดไม่รู้เรื่อง
อืม
ถือข้อมันคักก็ดิ
เออของหวานถูกคอครับ
อืม สู้ของหวานนะ
เออ
โอ้นี่มารายงานทั้งตั้มมารายงานมารายงานข่าวอัปเดตล่าสุดในปีนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อคืนเป็นไงบ้างที่นี่เดินสำรวจเป็นไงบ้าง
ก็ปกติพี่
เห็นเห็นช่างตั้มขึ้นตอนเที่ยงคืนเนาะห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยคลิปคลิปเด้ง
ฮะ
ครับ
อ๋อนี่ครับ
ก็วันหนึ่งผมก็สองรอบเนาะรอบสองทุ่มกับรอบห้าทุ่ม
อ๋อห้าทุ่ม
นี่ครับประจำนะครับนี่
อ่าสองรอบ
ก่อนนอน
ก่อนนอน
อ่าก่อนนอน
อัปเดตล่าสุดนะครับให้กับ
ครับ
FC ดูกันนะครับสถานการณ์บ้านลุง
มันก็ไม่มีใครอยู่แล้วมันมืดเนาะเออบางเทื่อก็กลัวเขาลืมล็อกกุญแจนี่นะนี่
มือ อืม
เออล็อกบ่นะยังเออมาเบิ่งอะนะ
ออกมาเบิ่ง
มันก็บ่มีค่าอย่างเนาะเขาเอาไปบัดสิได้เนาะแม่นบ่หนุ
หืม
อืม มิตรเป็นล้านศัตรูเป็นโหลก็บ่แน่เด้เนาะเออ
เออ
บ่มีพายุเด้อไฟต่ำกว่านะเพิ่นว่าเนาะแม่นบ่หนู
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ มันคนมันบ่ดีก็มีได้
แมน
เออ
ไว้ใจบ่ได้คนทุกวันนี้
เออมันไว้ใจไม่ได้เข้ามาว่ะ
อืม
ก็กล้องก็แม่นดีดอกว่ามันไฟเด็กเอากว่านะเพิ่นว่าเนาะ
ใหม่ไปเบิดแล้วก็แล้วแล้วกล่องก็ซ้ำกล่องเด้อ
เอ อ
โอเคครับก็อัปเดตล่าสุดนะครับ
คนเราเนาะมันรู้หน้าไม่รู้ใจนะ
อืมจากช่างตั๊มนะทีครับ
เราก็อยู่อยู่ใกล้นี่เนาะติดบ้านลุงนี่เนาะมันก็มาดูให้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ
เนาะใช่
บ่ได้ไกลเนาะ
เออ
ค่ะไม่งั้นก็
ไม่ไกลเดินมา แค่ไม่ถึงแปดนาทีก็กลับแล้ว
กลับแล้วยอมรับความจริงนะเดินมาไม่ถึง
เออ
แต่ส่วนมากก็จะแปดนาทีแหละแปด
แปดนาทีก็กลับแล้ว
เออแปดนาที
นาทีขึ้นไปแหละ
รอบห้าทุ่มก็แปดนาที
วนได้หลายรอบอยู่เดะแปดนาทีนะ
เออ
อืมเนาะ
ก็ใช้เวลาไม่นานแค่แปดนาที
อ่าไปเดินมาพุ่นแล้วก็สุดคอสะพานออกมานี่ก็พอดีฮอดเป็ดพอดี
พอดีแล้ว
อืม
เออฮอดเป็ดพอดี
กลับไปนอน
แล้วก็ไปนอนบัดนั้น
FC ชอบเด้เราอัปเดตนะ FC ชอบ อัปอัปเดต real time
เราก็อยากรู้เนาะว่าเป็น
พระเอกกกอก
อืม
ยังไงนะมันมืดร้ายแถวนี้ มีแต่ไฟบ้านลุงนี่ไฟกกอกแล้วก็อยู่ในบ้านนู้นเท่านี้ก็
แม่นมืดเด้
บ่มี
ไม่มีนี่เนาะ
บ่มีเสาไฟเนาะ
เออมันบ่มีหลักไฟเด้เขาจะมาตั้งให้ก็บ่เอาเด้บัดนี้ได้องค์ปู่ไปแล้วเขาก็บ่เฮ็ดให้แล้วบัดนี้แม่นบ่
อ๋อไฟที่แร
แม่น
เนาะ
กว่าจะตั้งยกเลิกหรือเปล่า
เขายกเลิกเลยมากรมทางเขาก็มาวัดแล้ว
อ๋อ
จะ
ตลับ
อืม
ตั้งหาปลาเหลาเนาะไม่รู้จะตั้งหาอะไรเนาะ
เมตรมาวัดแล้วเนาะเออ มันไม่เจริญแล้วก็จะมาตั้งเฮ็ดเบิงงบ
ก็
เปลืองงบเขาซื่อๆน่ะ
ประมาณซื่อๆ อืม
ใช่
ถ้าองค์ปู่อยู่นี่มันก็จะมีโอกาสได้อยู่
ก็ดีแล้วล่ะอย่าให้มีหยังซะ
อืม ก็แบบนี้แหละ ถ้าคนไม่มาก็มาทำร้านค้ามันก็ไม่มีใครซื้ออีกแล้วนี่แม่นบ่สิไปเฮ็ดให้
เนาะ
ใช่
หนังแม่นบ่ไปผลักดันเขาออกสิมาตั้งเฮ็ดหยังร้านค้าแม่นบ่
แม่น แม่น
ถ้าคนมาเยอะก็ได้ขายเนาะยังมาขายขายสมัยนั้นเนาะแม่นบ่เนาะ
แม่นแล้ว
ใช่
เออ
ขายดีขนาด
เขาเห็นเขาก็อยากซื้อเบิดนั่นแหล้ว
เนาะก็มาเนาะก็อยากเที่ยวเนาะเอาของฝากจากกกอกไปต้อนพี่ต้อนน้องก่อนนะแม่นบ่หนูเนาะ
แม่นล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้กล้วยเนาะ
ของเออหน่อไม้บ้านกกอกได้นี่เพิ่นว่า
เออ
เนาะ
เสื้อได้ขายหมด
หน่อไม้บ้านกกอกได้นี่เพิ่นว่า
จ้ะ
อืม